สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้เราก็กลับมาติดตามอัปเดตราคาทองคำรายวันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับประจำวันที่ 24 พฤษภาคม 2564 นะครับก็หลังจากที่เราได้อัปเดตภาพบทวิเคราะห์รายสัปดาห์กันไปแล้วนะครับเราก็มาดูกันว่าในวันจันทร์ตลาดเปิดมาจะมีทิศทางแนวโน้มเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็หลังจากที่ใครได้ติดตามบทวิเคราะห์รายสัปดาห์กันมาแล้วนะครับก็อย่างที่บอกว่าเรายังมองแนวโน้มทิศทางที่ราคาจะยังปิดบวกได้ต่อเนื่องสำหรับสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์ที่ 24-28 นี้ยังมองว่าราคายังไปได้บวกได้อีกต่อเนื่องนะครับใครที่ยังไม่ได้ติดตามบทวิเคราะห์รายสัปดาห์ของเราก็ไปติดตามบทวิเคราะห์รายสัปดาห์ของเราเพื่อเป็นแผนภาพรวมรายสัปดาห์กันด้วยนะครับยังไงก่อนเข้าเนื้อหาบทวิเคราะห์ของวันที่ 24ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยเพื่อที่ว่ามีคลิปใหม่บทวิเคราะห์ใหม่จะได้ติดตามกันได้ทันนะครับนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเข้าสู่เนื้อหาบทวิเคราะห์ทองคำกันดีกว่านะครับนะก็ อย่างที่บอกครับว่าเรายังมองภาพบวกสำหรับประจำสัปดาห์นะครับแต่ว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับเราเห็นสัญญาณแท่งเทียนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาจริงๆเริ่มออกอาการตั้งแต่วันพุธแล้วครับพุธพฤหัสศุกร์เกิดสัญญาณ ขายกันมาต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ราคาพยายามเบรกครับพยายามเบรกตัว แนวต้านตัวนี้ขึ้นมานะครับก็ ถูกแรงขายออกมาต่อเนื่องครับ โดนแรงกดดันจากฝั่งเซลล์เข้ามานะครับ นะ ถ้ามองภาพใน4ชั่วโมงก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับราคาพยายามขึ้นไปครับถูกเทขายพยายามขึ้นมาถูกเทขายนะครับ พยายามมาแล้ว2ครั้งนะครับมีโอกาสที่เกิด double top ขึ้นได้นะครับอันนี้ต้องระวังนะขอย้อนมาดูภาพ day สักนิดหนึ่งนะครับอย่างที่บอกว่า ภาพสัปดาห์เนี่ยเรามองว่ายังมีโอกาสจะ ไปได้นะครับนะจะไปได้ นะซึ่ง ในมุมมองของเรา จากวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยราคาถูกเทขายออกมาช่วงท้ายตลาดแบบนี้เกิดสัญญาณเป็นสัญญาณกลับตัวก็คือเป็นสัญญาณที่ไม่ดีสำหรับขาบายสักเท่าไหร่ นะเพราะนั้นเรามองว่าอาจจะเกิดอาการทรงนี้เกิดขึ้นครับเกิดแรงเทขายออกมาก่อนครับ นะเกิดแรงเทขายออกมาก่อนนะ แล้วก็อาจจะนะครับอาจจะส่งสัญญาณกลับตัวในสักช่วงสัก 2-3 วันนะช่วงสักจันทร์อังคารพุธเนี่ยอาจจะส่งสัญญาณกลับมาให้เข้าซื้อกันอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับเพราะนั้นในภาพรวมในที่เรามองเนี่ยวันจันทร์อังคารอาจจะมีแรงเทขายออกมาต่อเนื่องเพื่อรับกับสัญญาณแรงขายตัวนี้กันก่อนนะครับในภาพ day นะทีนี้เรามาดูภาพในราย4ชั่วโมงกันนะครับก็อย่างที่บอกครับว่าราย4ชั่วโมงเนี่ย จากที่แรงเทขายที่เกิดขึ้นขายมาจากไหนแรงมาจากไหนนะครับก็จากบริเวณนี้ครับราคาพยายามเบรกตัวนี้ขึ้นมาครับ เนาะอย่างที่เห็นอยู่นะครับคือถ้าเกิดมันเบรกขึ้นมาได้ยืนขึ้นมาได้ครับแล้วขึ้นมายืน เหนือแบบยืนบริเวณนี้ได้สวยๆเนี่ย 1.94 ที่เราวางกันไว้เนี่ยก็คงไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยากนักนะครับสำหรับเป้าหมายตัวนี้นะครับก็สำหรับเป้าหมายตัวนี้นะครับก็จะอยู่บริเวณนี้1914นะครับ อันนี้เป็นเป้าหมายนะ แต่อย่างที่บอกครับสัญญาณมาทรงไม่ดีพยายามขึ้นก็ถูกขายพยายามขึ้นก็ถูกขายเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามองอยู่คือจะลงมารับตัวนี้ก่อนนะครับ ลงมาแนวรับบริเวณนี้ก่อน นะซึ่งแนวรับตัวนี้อยู่บริเวณสัก 1.859 นะครับเป็นต้านเดิมเป็นเป้าเดิมที่เราเคยวางกันไว้ ก่อนหน้านี้นะครับ นะหรืออาจจะหลุดล้นเผื่อหน่อยก็ 1855 นะครับบริเวณนี้นะครับแถวๆนี้นะครับ เอาเป็นว่าในโซนแถวๆนี้จะเป็นโซนแนวรับ ที่ถ้าราคามันไม่สามารถยืนได้นะครับก็ถูกแรงขายออกมาก็คาดว่าจะมารับกันแถวนี้นะครับส่วนสำหรับขา short แนะนำหรือไม่นะครับจริงๆในส่วนของขา short เนี่ย gap ในการลงตรงนี้ครับมันอยู่ประมาณสัก20เหรียญนะครับ แต่ด้วยถ้าสไตล์การเทรดของช่องเรานะครับถ้าใครติดตาม เราจะไม่เสี่ยงเล่น สวนตลาดนะเพราะว่าเอาจริงๆเราคาดการณ์ครับว่ามันจะลงแต่เราไม่รู้ว่าอยู่ๆราคาอาจจะกระชากหลุดขึ้นมาเลยก็เป็นไปได้นะครับเพราะนั้นค่อนข้างอันตรายเมื่อภาพใหญ่มันยังเป็นภาพบวกอยู่ราคาจะกระชากเมื่อไหร่ก็ได้นะครับเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยง ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้น เราไม่แนะนำเข้ามาสวน short แต่ถ้าเกิดอยาก short จริงๆอยากเล่นจริงๆนะครับ SL ตั้งให้ไวแล้วก็อาจจะต้องติดตามราคากันแบบใกล้ชิดกันสักนิดหนึ่งนะครับ SL ก็ เอาปลายหางบริเวณนี้ก็ได้ครับนะครับ SL บริเวณนี้นะ สัก1 จุด ขออภัยครับ1890นะครับบริเวณ1890ก็เป็นแนวต้านนะครับถ้าหลุดไปได้ ต้องหนีครับยังไงก็ต้องหนีนะเพราะว่าเป้าต่อไปของเราคือ1914นะครับถ้าหลุดไปก็อีกประมาณ 20-30 เหรียญโดยประมาณนะครับ ทีนี้ถามว่าถ้าราคาย่อมานะครับซึ่งอย่างที่บอกครับเราอาจจะรอจังหวะกันสักวัน2วันนะครับสักวัน2วันคือมันจะย่อมาแถวนี้นะครับถ้ามันย่อมานะถ้ามันย่อมาเราก็มาช้อนซื้อกันแถวนี้ซึ่งเดี๋ยวในภาพรายวันเนี่ยเดี๋ยวในพรุ่งนี้นะครับหรือว่าในช่วงสัก วันอังคารนะครับก็คือพรุ่งนี้แหละหลังจากจบภาพเดย์แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าออกอาการมาทรงไหนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้เนี่ยราคาถูกแรงขายออกมาเลยนะครับถ้าเกิดใครอยาก follow จริงๆใครสวนเข้ามาเลยนะครับ SL บริเวณนี้บริเวณที่1ใครอยาก follow ตามจังหวะนี้แล้วเก็บสั้นๆแถวนี้อีกจังหวะหนึ่งได้นะครับรับแถวนี้ก็ใครอยาก follow sell นะแต่ ต้องติดตามใกล้ชิดต้องขอเน้นย้ำว่าต้องติดตามใกล้ชิดจริงๆนะครับสำหรับใครที่เข้ามา short ช่วงนี้นะเพราะว่าในช่วงที่หลังจากหลุดบริเวณนี้ตรงมาครับก็เหลือระยะอีกไม่ไกลครับราคาถ้าเกิดมีการฟอร์มตัวกลับขึ้นมาแบบนี้เรามาหาจังหวะเข้าแถวๆนี้กันจะดีกว่านะครับอันนี้จะปลอดภัยกว่า นะสำหรับภาพวันก็อาจจะมองว่าอาจจะมีการพักฐานในช่วง 2-3 วันนี้แหละนะแล้วก็เดี๋ยวรอจังหวะเข้ากันอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะส่งภาพในภาพของวีคที่เราวิเคราะห์กันเอาไว้นะครับเพื่อราคาจะได้ปิดบวกกันต่อเนื่องนะครับนะ สำหรับภาพของ ทองคำนะครับประจำวันที่ 24 ก็เรามองกันไว้ประมาณนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะ พอ ให้ทุกท่านท่านผู้ชมได้วางแผนการเทรดกันได้บ้างได้เป็นประโยชน์กับท่านบ้างนะครับยังไงใครชอบสไตล์การวิเคราะห์ของเราประมาณนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับหรือใครสนใจซื้อขายทองคำนะครับ ในราคา ดอลลาร์นะสามารถซื้อขายตลอดได้ 24 ชั่วโมง ตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับใครที่เทรด ทอง ตลาดบ้านเราอยู่นะครับอาจจะพบปัญหาว่าเอ้ยช่วงสัก4 โมงตลาดปิดละเทรดไม่ได้ละก็มาลองใช้บริการกับเราดูสามารถเทรดได้ไม่เสียโอกาสในช่วง กลางคืนครับโดยส่วนมากตลาดทองคำก็จะวิ่งช่วงสักประมาณทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มด้วยซ้ำนะครับเพราะนั้นเพื่อที่ไม่เสียโอกาสในการเทรดก็สามารถเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราได้นะครับเพื่อเทรดในช่วงเวลากลางคืนนะก็ฝากเอาไว้ด้วยนะก็สนใจเปิดบัญชีครับ LINE แอดที่อยู่ใต้วิดีโอนี้นะครับที่อยู่ใต้หน้าจอด้านล่างนะครับก็สามารถแอดมา สอบถามกับเจ้าหน้าที่ของเราได้นะครับหรือแอดมาแล้วมีหัวข้อเปิดบัญชีก็คลิกที่สมัครเปิดบัญชีได้เลยนะครับบัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถสมัครเปิดบัญชีได้นะครับนะยังไงวันนี้เราก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในบทวิเคราะห์ของวันถัดไปนะครับขอบคุณครับ